เกิดเหตุขณะทำการขนถ่ายสารโทลูอีนไปใส่ถังใหม่ ระหว่างเปลี่ยนถ่ายสารใส่ถังใหม่ สารได้ไปโดนกับความร้อน จึงเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น และได้มีเสียงระเบิดดังตามขึ้นมาเป็นระยะค่ะ
รับทราบ จะแจ้งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้ค่ะ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยขอแจ้งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ค่ะ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณเปลี่ยนถ่ายสารโทลูอีน และได้มีการระเบิดตามมา ขอให้แจ้งพนักงานให้ออกจากพื้นที่บริเวณนี้โดยด่วนค่ะ
รับทราบครับ ประกาศ ประกาศ ขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้และระเบิดบริเวณเปลี่ยนถ่ายสารโทลูอีน ห้ามพนักงานเข้าใกล้บริเวณที่เกิดเหตุ และให้พนักงานไปรวมกันที่จุดรวมพลด้วยเพื่ออพยพครับ ประกาศ ประกาศ ขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้และระเบิดบริเวณเปลี่ยนถ่ายสารโทลูอีน ห้ามพนักงานเข้าใกล้บริเวณที่เกิดเหตุ และให้พนักงานไปรวมกันที่จุดรวมพลด้วยครับ ขอบคุณครับ
แจ้งผู้จัดการโรงงานค่ะ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้และระเบิด ให้จัดทีมรปภ.นำทางอพยพพนักงานไปที่จุดรวมพลภายใน 5 นาทีด้วยค่ะ
รับทราบค่ะ จะแจ้งให้นะคะ แจ้งทีมรปภ.ให้จัดสรรคนไปนำทางเพื่ออพยพพนักงานออกจากจุดเกิดเหตุ แล้วไปรวมตัวกันที่จุดรวมพลด่วนค่ะ
รับทราบครับ
ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้และมีการระเบิดตามมาเป็นระยะที่โรงงานปิโตรเคมีกรุงเทพซินเทติก ในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด โดยโรงงานนี้อยู่ระหว่างการปิดซ่อมบำรุง เหตุเกิดขณะที่ทำการขนถ่ายสารโทลูอีน ระหว่างใส่สารโทลูอีน ซึ่งเป็นสารละลายอินทรีย์วัตถุไวไฟประเภท 3 ได้ไปโดนกับความร้อน จึงเกิดเหตุเพลิงไหม้และมีการระเบิดตามมา โดยเบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 47 ราย อาการสาหัส 7 รายค่ะ
รับทราบ แจ้งผู้สั่งการ ณ จุดเกิดเหตุ ลงพื้นที่และเตรียม Operation Team เพื่อตรวจวัดและประเมินสถานการณ์ครับ
รับทราบ แจ้ง Operation Team ส่ง Rescue Team ประเมินสถานการณ์ และส่งทีม Operation ตรวจวัดทิศทางลม ปริมาณออกซิเจนในอากาศ ค่าความสามารถในการติดไฟ และค่าความเข้มข้นของสารเคมี
ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้และระเบิดที่โรงงานปิโตรเคมี กรุงเทพซินธีติก และเบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 47 ราย อาการสาหัส 7 ราย อยู่ในความรุนแรงระดับที่ 2 ขอให้ประกาศสภาวะฉุกเฉิน
รับทราบ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้และระเบิดที่โรงงานปิโตรเคมีกรุงเทพซินธีติก ประกาศภาวะฉุกเฉิน ประกาศ ประกาศ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้และระเบิดที่โรงงานปิโตรเคมีกรุงเทพซินธีติก ยังไม่สามารถระงับเหตุได้ ความรุนแรงอยู่ในระดับที่ 2 ขอให้พนักงานทุกคนปฏิบัติตามแผนฉุกเฉิน ผู้ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องให้ไปรายงานตัว ณ จุดรวมพล ประกาศ ประกาศ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้และระเบิดที่โรงงานปิโตรเคมีกรุงเทพซินธีติก ยังไม่สามารถระงับเหตุได้ ความรุนแรงอยู่ในระดับที่ 2 ขอให้พนักงานทุกคนปฏิบัติตามแผนฉุกเฉิน ผู้ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องให้ไปรายงานตัว ณ จุดรวมพล
ขอแจ้งผู้บัญชาการเกี่ยวกับการจัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลค่ะ PPE ประจำตัวนักดับเพลิงมีดังนี้ เสื้อดับเพลิง กางเกงดับเพลิง หมวกดับเพลิง รองเท้าดับเพลิง ฮู้ด ถุงมือหนังดับเพลิง และ SCBA สารดับเพลิงที่เหมาะสมกับการระงับเหตุเพลิงไหม้จากโทลูอีน โฟม คาร์บอนไดออกไซด์ และสารดับเพลิงชนิดผง
รับทราบ แจ้งโลจิสติกทีม จัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล PPE ดังนี้ เสื้อดับเพลิง กางเกงดับเพลิง หมวกดับเพลิง รองเท้าดับเพลิง ถุงมือหนังดับเพลิง และ SCBA สารดับเพลิง ได้แก่ โฟม คาร์บอนไดออกไซด์ สารดับเพลิงชนิดผง และเตรียมน้ำดื่ม อาหาร ที่พักชั่วคราว แก่ทีม Operation Team และฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการระงับเหตุเพลิงไหม้ด้วย
รับทราบครับ แจ้งหัวหน้าทีมดับเพลิง ขอให้ตรวจสอบอุปกรณ์และเตรียมความพร้อมเข้าดับเพลิงได้
รับทราบ ทีมดับเพลิงตรวจสอบความพร้อมของคนและอุปกรณ์ก่อนเข้าระงับเหตุในพื้นที่ ประจำตำแหน่งและรอสัญญาณให้เข้าระงับเหตุ
รับทราบ ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ
แจ้งผู้สั่งการ ขออนุญาตเข้าระงับเหตุ
รับทราบ ดำเนินการเข้าระงับเหตุในพื้นที่ได้
รับทราบ ทีมดับเพลิงทุกทีม ดูสัญญาณนะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว เริ่มปฏิบัติงานได้
รับทราบครับ
แจ้งผู้สั่งการ ขณะนี้เก็บพื้นที่ได้ครอบคลุม ปริมาณเปลวเพลิงสงบแล้วครับ
รับทราบ รับทราบ ขณะนี้ไฟสงบแล้ว ขอให้ปิดน้ำดับเพลิงทั้งหมดเลย แต่ขอให้เตรียมความพร้อมไว้ตลอดนะ
แจ้งผู้สั่งการ ขณะนี้ทีมดับเพลิงกำลังจะเข้าตรวจสอบพื้นที่หลังเกิดเหตุ
รับทราบ ขอให้เอาดีเทคเตอร์เข้าไปด้วยนะ
รับทราบ ขณะนี้ทีมดับเพลิงตรวจสอบพื้นที่แล้ว ไม่มีไอความร้อน ปริมาณ LEL 0% ขอเชิญผู้บัญชาการเข้ามาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเพื่อพิจารณาขั้นต่อไปอีกครั้งครับ
รับทราบ แจ้งประชาสัมพันธ์ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ได้สงบลงแล้ว ขอให้ประกาศนับจำนวนผู้ปฏิบัติงาน
รับทราบ ประกาศ ประกาศ ขณะนี้เหตุการณ์ได้สงบลงแล้ว ขอเชิญผู้ปฏิบัติงานทุกคนมารายงานตัวที่จุดรวมพล ประกาศ ประกาศ ขณะนี้เหตุการณ์ได้สงบลงแล้ว ขอเชิญผู้ปฏิบัติงานทุกคนมารายงานตัวที่จุดรวมพล แต่ละทีมรายงานจำนวนผู้ปฏิบัติงาน และทีมพยาบาลแจ้งผู้บาดเจ็บ
ขณะนี้เหตุเพลิงไหม้สงบแล้ว เข้าสู่สภาวะปกติ ขอให้ประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉิน
รับทราบ ประกาศ ประกาศ ขณะนี้เหตุการณ์กลับสู่สภาวะปกติ ขอยกเลิกภาวะฉุกเฉิน ประกาศ ประกาศ ขณะนี้เหตุการณ์กลับสู่สภาวะปกติ ขอยกเลิกภาวะฉุกเฉิน